จ้าสวัสดีครับคุณตุ๊กอินสตูดิโอสวัสดีคุณตุ๊กเปิดคาการมองเห็นในกันเด้อจ้าจ้า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าชาว creator จ้าเพราะว่า creator นำกันบ่เป็นกำลังใจให้กันก็จะไปสวัสดีครับดวงตาจ้าสวัสดีครับดวงตาอินสตูดิโอสวัสดีดวงตาเด้อจ้าจ้า ขอบคุณเลยหลอกเขากะพี่จิตตากับยายออต้องแบบริ่งหากันตลอดจ้ายายออเปิดตอนเช้ามาก็เจอพี่จิตตาคือกัน <laughs> โอเคจ้าแต่ยายออถ้าว่างยายออจะไปแต่ว่าช่วงหกโมงส่วนมากยายออกันยังยังออกกำลังกายกับทำคลิปยามแลง <laughs> แม่เลี้ยงเอียงดาวสวัสดีจ้าจ้ามาเป็นดวงตามาเสียสละเวลาตรงนี้ให้ยายออหน่อยจ้า จ้ายายออกับอยู่จันทร์ถึงศุกร์จ้าเสาร์อาทิตย์ยายออหยุดไล่กดผ่านเกณฑ์จากขั้นตอนยังจ้า จ้ายายออกกมาเปิดคาการมองเห็นยืนยันตัวตนเนาะจ้าจ้าพี่โอได้เนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เข้มงวดเนาะจ้าเพิ่นเข้มงวดเฮาก็เข้าไปใน story เจอกันใน story ก็เข้าไปทักใน story แล้วก็ยังอ้วนตอกปอกอยู่คือเก่าเนาะจ้ายุงบินจ้าจ้าสวัสดีจ้าจันจิลาสวัสดีจ้าจันจิลาพิมพ์เข้ามาสวัสดียายออหน่อยนะคะจ้าสวัสดีจ้าโชคชัยดวงตาสวัสดีโชคชัยจ้าสวัสดีจ้าโชคชัยพิจิตรนิพาบอกจ้า ถ้าพิจิตตาว่างก็ไป ทักทายเปิดดวงตาให้ดวงตาหน่อยนะคะจ้าเรากับมูบ่หลายดอกจ้า มูกับทยอยไปผู้ละบ้านเฮาถึงว่า เฮาสิอยู่เมืองไทยก็จริงแต่ว่าบ้านเฮามันอยู่ห่างหมู่เนาะจ้าห่างหมู่เป็นกิโลเลยบ่ค่อยมีเพื่อน เฮาผ่านแล้วเฮาก็เลยไปไล่ตะข้างนอก <laughs> จ้าก็เลยก็เลยเข้ามาเปลี่ยนจ้ะเพราะว่าแอร์บ่ค่อยได้เปิดเนาะจ้ะตานมไหลมาอยู่ห้องเก็บของเลยจ้ะ น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แข้งยามเมื่อแลงทินิพาสวัสดีพิจิตตาจากกอดกอดจ้าพรมพิริยะกอดกอดจ้าอรุณสวัสดิ์ค่ะพญากุ้งจ้าเลิฟเลิฟจ้าเลิฟเลิฟกอดกอดจ้าจ้ายุ้งเข้าไปเลยจ้าแต่ว่าสมัยก่อนปลูกไว้ลูกลูกบอกว่าอนาคตลูกบอกว่าจะมามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นสีทองทองฟ้าเบยเบิกแกงนภาพลซองสนิมจ้าวันนี้ยายออกมากมวนก็ออกมาเปิด ห้องเลยจ้าทักทายกันเปิดคาการมองเห็นกันเนาะจ้า สวัสดีจ้าคุณตุ๊กจากกุ้งโอ้ยยายออกไปปลูกแล้วจ้าเจอของเจอเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหนครับอยู่ขอนแก่นจ้าบ่ไกลจากสูงจ้าเอาเปิดเวทีไว้ไปจ้า ได้ไปตกป่าบ่จ้าเพื่อนสวัสดีจ้าเพื่อนนี้จ้ามาส่งกำลังใจแต่เช้าเลยเนาะจ้าช่วงนี้ก็เห็นคลิปพี่อาจลอยมาเห็นคลิปพี่พาลอยมาจ้าไม่เชดกันนานๆเนาะจ้าแต่ว่าบางสองมือก็เห็นจ้าโอ้สวัสดีจ้าพี่อาจสวัสดีอินสตูดิโอด้วยจ้าอ๋อพอดีเราติจ้าจ้าขอบคุณด้วยจ้าเลิฟเลิฟจ้าที่แนะนำจ้าจ้า จ้าเป็นจังใดเนาะให้ตายไปกับใจเมื่อนั้นเมื่อวานที่ข่อยเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าอ่ะรู้สึกว่าเขียนจะไปส่งงานเนาะจ้ะก่อนจะลา ขอคำสัญญานิดหน่อย ทั้งนี้กับน้อใหม่เยอะครับจ้ะยายออกกับปลูกต้นน้อใหม่เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะจ้ะรักๆทุกคนในห้องเด้อจ้ะดวงตาบอกจ้ะแม่เลี้ยงเอื้องดาวสวัสดีจ้ะเข้าไปทักใต้กระดิ่งคอมเมนต์เนาะจ้ะจะดีสุดเนาะจ้ะสวัสดีครับคุณตุ๊กอินสตูดิโอสวัสดีคุณจ่าพยากุ้งจับมือคุณชนัญญาด้วยจ้าจับมือกันจ้าจ้า พี่อาสวัสดีจ้าพี่ทิพย์นิพาบอกเนาะจ้าพี่สตรีมไปน้องขวานจ้าจ้าตื่นแต่เช้าจ้า สงสัยไปละมั้งเนาะน้องขวัญเนาะจ้ายุงบินจ้าจ้าส่งหัวใจเขียวๆมาเลยกำลังเว้าพื้นอยู่จ้าพญากุ้งจ้ากำลังพูดพื้นอยู่เด้อจ้าจ้าสวัสดีจ้าพิชการ <laughs> ขออนุญาตหยุดราชการค่ะ เอ ไอ เสาร์อาทิตย์จ้าจ้าแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์กสิอยู่กับเพื่อนๆเนาะจ้ากะลงพรมพิริยาสวัสดีค่ะจ้าจ้า พญากุ้งเพื่อนเพิ่นกสิหลายเนาะจ้าเมื่อวานยายออกไปเห็นเพิ่นไปเที่ยวบ้านพี่จิ๋วเนาะจ้าเพิ่นไปเที่ยวพญากุ้งจ้าปลูกอย่างละนิดละน้อยเนาะจ้าปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะจ้าจ้าจ้าสวัสดีทักทายกันไปแสบจ้าผมพิริยาสวัสดีพญาแสบจ้าพญากุ้งสวัสดีจ้าคุณพญากุ้งจ้าจ้ากาแฟค่ะจ้ารอเพื่อนเพื่อนเนาะจ้าบ่นานจ้าครึ่งชั่วโมงเนาะจ้าพี่อาจอาจสวัสดีค่ะพี่จิตตาสวัสดีพี่อาจอาจนะจ้าจ้าจ้า จ้าเป็นจังใดเนาะให้ตายไปกับใจเมื่อนั้นเมื่อวานที่ข่อยเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าอ่ะรู้สึกว่าคลิปรุ่งสว่างตื่นขึ้นมาเช้าเรียว เสียงวิหกเที่ยงตรงเหลือเกินเมื่อวานเข้าไปในป่าไผ่จ้ะไปเจอหน่อไม้ยาวยาวจ้ะทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะจ้ะโอ้ยตานมเราปล่อยให้สูงจ้ะเราปล่อยให้เป็นหรือว่ามันจะเป็นเข็บขัดเนาะจ้ะยายออกก็เลยแนะนำให้ไปลบด้วยจ้ะ จ้ะสวัสดีจ้าน้องอินเสียงรอจ้ะใต้คลิปใต้กระดิ่งเนาะจ้ะเราก็จะได้เจอกันทุกวันเนาะจ้ะช่วงนี้ยายออกกับผมยาวแล้วเนาะจ้ะยายออกว่าจะร้องไว้ผมยาวบ่รู้จิ คุณชยานันท์จ้ะยายออกแบบ <laughs> ติดคุณชยานันท์จ้ะขอบคุณขอโทษด้วยจ้ะที่อ่านผิดจ้ะอ่า อ่าทิพย์นิพาสวัสดีจ้ะเข้าไปทักใต้กระดิ่งคอมเมนต์เนาะจ้ะจะดีสุดเนาะจ้ะสวัสดีครับคุณตุ๊กอินสตูดิโอสวัสดีคุณใต้คลิปใต้กระดิ่งเนาะจ้ะเราก็จะได้เจอกันทุกวันเนาะจ้ะช่วงนี้ยายออกกับผมยาวแล้วเนาะจ้ะยายออกว่าจะร้องไว้ผมยาวบ่รู้จิเก็บไว้เป็นแบบเวลารับแขกเนาะจ้ะยายออกก็เลยเข้ามาอยู่ในห้องนี้เนาะจ้ะสวัสดีครับพี่อาร์ตจ้ะสวัสดีจ้า เอ่อให้แม่เชษก็เริ่มเห็นแล้วจ้ะยายออกก็เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาวังมือสองมือก็เจอก็เจอก็เจอแม่เชษบ้างเนาะจ้ะ ตานมบอกว่าอยู่ข้างนอกเสียงดังเรานอนบ่หลับอบอุ่นคือเก่าจ้าจ้าขอบคุณด้วยจ้าจ้า ก่อนจะลา ขอคำสัญญานิดหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกันสื่อเหมือนทางภาคเหนือเลยจ้ารับชมจากไหนจ้าแม่เลี้ยงเอียงดาวจ้าขอบคุณนะคะที่มาเปิดค่าการมองเห็นให้กันค่ะ จงย้ายออกสวัสดีจ้า เจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า จะไปส่งงานเนาะจ้าก่อนจะลา ขอคำสัญญานิดหน่อย ทั้งนี้กับน้อใหม่เยอะครับจ้ายายออกกับปลูกต้นน้อใหม่ จ้าตกลงจะขึ้นอยู่ใช่ไหมแต่ยายออกบ่ฮู้เนาะแต่ยายออกเห็นบ้านแดงๆยายออกก็จะเข้าไปด้วยใจตายไปกับใจจ้าลูกอินสตูดิโอสวัสดีพรมพิริยะจ้าจ้าให้ตายไปกับใจสวัสดีจ้าดวงตาจ้าถ้า ถ้าว่างก็เข้าไปด้วยจ้าสามโมงเช้าให้ตายไปกับใจจ้าจ้าขอบคุณค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะจ้าเดี๋ยวจะไปเที่ยวหานะจ้าจ้าผมฝันหวานจะมีชายใดไผได้ต้องการจะมีชายใดไทย เป็น คนทุกที่จ้าอยู่เนาะจ้าเราก็ค่อนข้างจะหนวกหู <laughs> เพราะว่ายายออกคุยเสียงดังจ้า <laughs> จ้ายอดเยี่ยมชัดเจนดีขึ้นครับยายออกยายออกกันนึกว่าคนเหนือเนาะจ้าแต่เป็นคนขอนแก่นเนาะจ้าบ้านหนองเรือเนาะจ้าจ้า ขอนแก่นบ้านหนองเรือนี่กับบ้านเดียวเอ่ออำเภอสงวนด้วยจ้าจ้าสวัสดีเจ็ดดวงตาจ้าแม่เลี้ยงเอียงดาวบอกเนาะจ้าจ้าโอ้ซื้อแม่เลี้ยงเอียงดาวนะ โอชีสวัสดียินดีรู้จักนะคะโอชีให้ตายไปกับใจบอก Good morning ค่ะน้องอินจ้าจ้าเพิ่นบอกว่าเอิ้นยายออ เปรียบดังเช่นได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว รวมบันเทิงใจละเลิงหายเหี่ยวกับเมื่อวานก็เห็นคลิปหนึ่งเนาะจ้าจะเริ่มแล้วจ้าเริ่มส่งสัญญาณเนาะจะได้เห็นกันเนาะจ้าจ้าโออิชิสวัสดีค่ะพี่จิตตาสวัสดีโออิชินะคะตายไป <laughs> เพราะแต่ก่อนแต่ก่อนยายออกอะเอาห้องนี่เลยจ้าตอนสมัยบ่ทันได้ผ่านเนาะจ้ายายออกก็เอาห้องนี่เลยจ้าแต่ที่นี่ <laughs> เพราะแต่ก่อนแต่ก่อนยายออกอะเอาห้องนี่เลยจ้าตอนสมัยบ่ทันได้ผ่านเนาะจ้ายายออกก็เอาห้องนี่เลยจ้าแต่ที่นี่ ยายออกเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆจ้าน้อยๆยามนั้นยายออกว่าเพิ่นเป็นตาฮักยายออกก็ไปเลี้ยงเนาะจ้าไปอยู่กับยายเทียงเนาะจ้าก็สวัสดีพี่จิตานะคะจ้าไปกับใจก็สวัสดี อ่าคุณชนัญญาจ้าจ้าพี่พาก็สวัสดีพญากุ้งค่ะสวัสดีพญาเราก็ยังอ้วนตอกปอกอยู่คือเก่าเนาะจ้ายุงบินจ้าจ้าสวัสดีจ้าจันจิลาสวัสดีจ้าจันจิลาพิมพ์ก็มาสวัสดียายอหน่อยนะคะค่ะคุณแล้วเชิญเชิญแทนเจ้าของบ้านแม่นบ่ให้ตายไปกับใจจ้าสวัสดีค่ะดวงตาพี่กิตตาสวัสดีดวงตานะคะจ้าจ้าบ้านเฮาถึงว่า เฮาสิอยู่เมืองไทยก็จริงแต่ว่าบ้านเฮามันอยู่ห่างหมู่เนาะจ้ะห่างหมู่เป็นกิโลเลยบ่ค่อยมีเพื่อนเปิดคาการมองเห็นในกันเด้อจ้าจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าชาวครีเอเตอร์จ้าเพราะว่าครีเอเตอร์นำกันบ่เป็นกำลังใจให้กันก็จะไปตานมไหลมาอยู่ห้องเก็บของ